สำนักงานตำรวจแห่งชาติเตรียมแถลงผลปราบสแกมเมอร์ครั้งใหญ่ ศูนย์ พี ซี ที WarRoom IAC ออกฤทธิ์ Money Cashback คืนเงินได้ต่อเนื่อง แบงก์ส่งซิก ตำรวจภูธรภาคหนึ่งและตำรวจภูธรศรีราชาจับไว วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธีรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ในฐานะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเตรียมแถลงผลปฏิบัติการปราบปรามสแกมเมอร์ครั้งใหญ่ ในวันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบ นาฬิกา ณ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานซึ่งจะมีการรวบรวมผลการดำเนินการจากทุกหน่วยทั่วประเทศ เพื่อตอกย้ำความมุ่งมั่นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในการเดินหน้าเชิงรุกปราบปรามสแกมเมอร์ทุกรูปแบบอย่างเต็มกำลัง ตามนโยบายของรัฐบาลที่ประกาศสงครามไซเบอร์สแกม ปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบทุกประเภทโดยยกเป็นวาระแห่งชาติ พร้อมกันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเดินหน้าปฏิบัติการ Money Cash Back อย่างต่อเนื่อง สามารถหยุดยั้งการโอนเงินติดตามเงินของผู้เสียหายคืนได้อย่างรวดเร็ว โดยได้รับการประสานงานอย่างมีประสิทธิภาพระหว่างศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สปอสตร หรือศูนย์ พี ซี ที และศูนย์บริหารเหตุการณ์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ค้ามนุษย์นานาชาติ สกค หรือ WarRoom IAC สถานการณ์การเงินโดยล่าสุด สถานีตำรวจภูธรศรีราชาจังหวัดชลบุรี และกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งสามารถนำเงินคืนผู้เสียหายได้รวมกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาท คดีที่หนึ่ง สภ.ศรีราชาอายัดเงินได้ สามแสนสามร้อยยี่สิบ บาท ขณะบัญชีม้ากำลังถอนเงินโดยเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำรวจสภ.ศรีราชาได้รับการประสานงานจากวอรูม ไอ เอ ซี และทีมสืบสวนทุจริตด้านดิจิทัล ฝ่ายป้องกันอาชญากรรมทางการเงินของธนาคารแห่งหนึ่ง ว่าพบความเคลื่อนไหวผู้ต้องสงสัยภายในธนาคาร ตำรวจชุดเคลื่อนที่เร็วเข้าตรวจสอบพบ นายอำนาจกำลังรอถอนเงินสด ส มแสนสามร้อยยี่สิบ บาท จึงเข้าไปควบคุมตัวสอบสวนเบื้องต้น นายอำนาจยอมรับว่าได้รับว่าจ้างให้ถอนเงินโดยแลกค่าจ้างเพียง สี่พัน บาท ขณะที่เจ้าหน้าที่อีกชุดคุมตัวนางธัญพัฒน์ทำหน้าที่ควบคุมการถอนเงิน จากการสอบสวนสารภาพว่าได้รับจ้างผ่านแอปพลิเคชัน Telegram ให้ดูแลการถอนเงินเมื่อตรวจสอบที่มาของเงิน พบมีผู้เสียหายรายหนึ่งอยู่ในพื้นที่สน.ท่าข้าม กรุงเทพมหานครถูกหลอกลงทุนโดยโอนเงินให้แก๊งมิจฉาชีพผ่านบัญชีของนายอำนาจ สามแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาท จึงเข้าร้องทุกข์เพื่อดำเนินการคืนเงินตามโครงการ Money Cash Back อีกคดีชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งจับกุมเครือข่ายคอกม้า สิบสอง ราย ยึดเงินสดกว่า เก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท สปอสตรสืบสวนเส้นทางการเงินและติดตามผู้ต้องสงสัยในเครือข่ายบัญชีม้า ก่อนเข้าตรวจสอบที่ธนาคารแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พบกลุ่มบุคคล สิบสอง รายพฤติการตรงกับข้อมูลเครือข่ายบัญชีม้า จึงเข้าควบคุมตัวพร้อมตรวจยึดของกลางเงินสด เก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่งพนักงานสอบสวนสภ.พระนครศรีอยุธยา ดำเนินคดีตามกฎหมายจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดให้การว่าเห็นโฆษณาชักชวนรับเช่าบัญชีรายได้สูงผ่านเพจ เฟซบุ๊ก เช่นรายได้เสริมง่ายๆและไม่ง้อเงินเดือน อ้างว่าถูกแอดมินในไลน์หลอกให้ส่งเอกสารส่วนตัวและบัญชีธนาคารเพื่อเช่าบัญชีโดยได้รับค่าตอบแทนครั้งละ ห้าพัน บาท เมื่อถึงวันถอนเงินแอดมินจะสั่งการผ่านโทรศัพท์ตลอดเวลาและมีผู้คุมบัญชี คอยติดตามดูแลในพื้นที่เมื่อถอนเงินเสร็จจะนำเงินทั้งหมดส่งต่อให้กับผู้รวบรวมเงินตามคำสั่งรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าปฏิบัติครั้งนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและธนาคารเอกชนเพื่อหยุดยั้งเส้นทางการเงินของมิจฉาชีพได้อย่างทันท่วงทีทั้งนี้ผบ.ตร.ชมเชยชุดสืบสวนสภ.ศรีราชาและตำรวจภูธรภาคหนึ่งที่สามารถดำเนินการเชิงรุกรวดเร็วเฉียบขาดจนนำไปสู่การยึดเงินคืนและจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งเครือข่ายและขอเตือนผู้หลงผิดให้เช่าบัญชีรับจ้างกดเงินแลกกับรายได้ไม่กี่บาททั้งที่รู้ว่าเป็นกระบวนการอาชญากรรมที่ตำรวจมุ่งมั่นปราบปรามเด็ดขาดจริงจังต้องถูกดำเนินคดีรับโทษหนักทั้งจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างทุ่มเทเสียสละเพื่อคุ้มครองประชาชนจากภัยอาชญากรรมออนไลน์และขอให้ประชาชนร่วมกันเฝ้าระวังหากพบพฤติกรรมต้องสงสัยสามารถแจ้งข้อมูลได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หรือศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมชายจันยาข่าวภาพภูวนัทแสงงาม พี พี News Thailand รายงาน